สำหรับใครที่ยังไม่เคยจอยงานวิ่งมาก่อน
มันก็เป็นเส้นทางเล็กๆที่สำคัญ ไม่ใช่แค่เพราะการมารับ bib
เรามาดูกันว่า ไอตัวงานรับ bib เนี่ยเขาให้อะไรมามั่งนะ จริงๆใจเราก็เป็นคนที่ชอบการวิ่งนะครับ แต่ว่าเคยมีปัญหาเรื่องของเอ็นใต้ฝ่าเท้าบาดเจ็บ
แต่ตอนนี้นกที่ตื่นเช้า ก็เป็นนกที่ง่วงนอนอยู่ที่สะพานพระราม 8 ง่วง
วันนี้เราจะเดินทางไปที่งานรับ bib นะครับของงาน Lazada Run ปี 2025 นะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยจอยในงานวิ่งนะครับ ก็ก่อนที่จะถึงงานวิ่งอ่ะเขาก็จะมีเป็นอีเวนต์สำหรับให้ไปรับ bib ซึ่งไอตัว bib เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนป้ายประจำตัวของนักวิ่งที่จะเข้าร่วมจอยในงานวิ่งต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในงานของ Lazada Run ของวันรับ bib เขาหน้าตาเป็นยังไงกันครับ
แล้วการเดินทางเล็กๆของผมในครั้งนี้ก็เริ่มต้นขึ้น การเดินทางที่มาพร้อมกับความตั้งใจ ว่าอยากกลับมาเริ่มต้นอะไรบางอย่างอีกครั้ง หลายปีที่ผ่านมาผมหยุดวิ่งไปนาน จนแทบลืมความรู้สึกเวลาที่วิ่งจบ ลืมความรู้สึกของการให้ขาทั้งสองข้างพาเราไปในที่ต่างๆ และลืมไปว่าการวิ่งเคยทำให้ผมดูแลตัวเองได้ดีแค่ไหน มันทำให้ผมเผลอถามตัวเองไปว่า เพราะอะไรเราถึงปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นหายไป พอประตูรถไฟเปิด ผมก็ก้าวเข้าไปในโบกี้ที่มีคนอยู่ประปราย บรรยากาศแบบนี้แหละที่มันมักจะกลายเป็นพื้นที่ให้ผมได้คุยกับตัวเอง แบบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องคิดมาก นั่งมองวิวข้างทางที่ค่อยๆเคลื่อนผ่านไป แล้วก็ย้อนกลับไปคิดถึงวันแรกที่เริ่มหัดวิ่ง วันที่วิ่งได้แค่ไม่กี่กิโล แต่รู้สึกดีมาก คิดถึงตอนจบการวิ่งที่เหนื่อยจนหอบ แต่ก็ยิ้มออกมาได้เสมอ การเดินทางในวันนี้ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังวางบางอย่างไว้ข้างหลัง วางความรู้สึกผิดที่หยุดไปนาน วางข้ออ้างเล็กๆที่เคยเก็บไว้ และวางความคิดที่ว่าคงไม่ได้กลับมาวิ่งอีกแล้ว ผมคิดว่าการกลับมาดูแลตัวเองอีกครั้ง มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ต้องเริ่มจากการวิ่งที่ไกลๆ หรือทำอะไรหนักๆ บางทีมันอาจเริ่มจากการออกจากบ้านในวันที่ไม่อยากทำอะไรเลย หรือแค่การเดินทางไปรับ bib หนึ่งใบ เพื่อบอกตัวเองว่า ลองใหม่อีกครั้งก็ได้นะ พอมาถึงสถานีกลางบางซื่อ ผมก็รู้สึกตื่นเต้นแบบแปลกๆ ที่นี่กว้างมาก ใหญ่จนรู้สึกแปลกตาไปหมด ร่วมไปกับความรู้สึกของคนที่กำลังจะเริ่มใหม่ แม้มันจะเป็นก้าวเล็กๆก็ตาม
ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีกลางบางซื่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องไปเดินหาสักนิดนึงนะว่าชั้น M ประตู 4 มันอยู่ตรงไหนนะครับ ใครเดินทางมาเหมือนผมจาก รถไฟสายสีแดงนี่ก็ อาจจะต้อง วอร์มก่อนวันวิ่งนะ อาจจะต้องเดินไกล สักนิดหนึ่ง แต่บรรยากาศค่อนข้างเงียบมากเลย ตอนนี้ ยังดูไม่เห็น ถึงทราย ของงานรับบิบเลย อ๋อ ได้ยินเสียง ประกาศอยู่ไกลๆแล้วไม่รู้ใช่หรือเปล่า ใช่ น่าจะเป็นบริเวณข้างหน้านี้แหละ เดี๋ยวลองไปดูกันนะว่างานรับบิบเนี่ยนอกจากที่เราจะมารับบิบแล้วเนี่ย เขาจะมีบูธกิจกรรม หรือว่าจะมี product อะไรที่เกี่ยวกับการวิ่งที่น่าสนใจในบูธบ้างนะสำหรับใคร นะครับที่อาจจะยังไม่เคยมาจอยงานวิ่งก็ ลองชมดูครับว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับ ทุกๆงานวิ่งมันก็จะ เป็นลักษณะ เป็น pattern คล้ายๆกันนะครับก็คือวัน สมมุติเราจะวิ่งวันอาทิตย์เดี๋ยวเขาก็จะมีจัดอีเวนต์เพื่อมาให้รับ bib และเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับหรือบางงานก็อาจจะมี ส่งไปรษณีย์ส่งอะไรไปทางก็แล้วแต่แต่ก็โดยส่วนใหญ่แล้วนะ จริงๆก็ทุกงานแล้วมันก็จะมี เขาได้จัดเป็นอีเวนต์มาให้ พี่ๆน้องๆที่สมัคร วิ่ง มารับ bib กันที่หน้างาน ในวันที่เรามารับ bib เนี่ย ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ก็เตรียมตัวมาให้พร้อมก็จะช่วยลดขั้นตอนเวลาได้นะครับก็คือ โดยปกติเขาก็จะมี เราก็จะมีเบอร์ อยู่นะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะผมก็จะดูเช็คเบอร์มาก่อนแล้วว่า รายชื่อของผมเนี่ย จะเป็น running number อยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ถึงเวลาที่เราไป เจอกับพี่ๆนะครับที่ ดูแลเรื่องของการรับ bib เราก็จะได้ยื่นตัวนี้ให้เขาได้เลยแล้วก็ให้เขาเช็คอินได้เลยจะได้ไม่ต้องไปนั่งตามหากันนะครับก็เตรียมตัว เช็คชื่อเช็คอะไรถูกต้องเรียบร้อยเบอร์นักวิ่งเรียบร้อยก่อนที่จะมางานก็จะช่วยได้ครับ ถึงแล้ว
ตอนเดินเข้าไปในโซนรับบิบ ผมก็เห็นคนอื่นๆที่มารับบิบเหมือนกัน แต่ละคนก็ดูมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง ซึ่งมันก็ทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่า เราทุกคนต่างก็เริ่มในแบบของเรา ไม่มีใครช้าไป ไม่มีใครเร็วไป แค่เริ่ม ก็พอแล้ว ผมเดินไปที่โต๊ะรับ bib โดยที่ไม่ได้เร่งรีบอะไร อยากปล่อยให้ตัวเองได้ซึมซับบรรยากาศนี้ เพราะมันก็คือช่วงเวลาที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมกลับมาสนใจตัวเองอีกครั้ง สำหรับบางคน bib ใบนี้อาจจะไม่ได้สำคัญอะไร แต่สำหรับผม มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการกลับมา กลับมาวิ่ง กลับมาดูแลร่างกาย กลับมาดูแลใจตัวเองอีกครั้ง และผมรู้ว่า วันนี้มันก็เป็นเส้นทางเล็กๆที่สำคัญ ไม่ใช่แค่เพราะการมารับ bib แต่เพราะผมเลือกที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ความรู้สึกของตอนรับ bib ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันกับผมไหมนะครับ เรารอเจ้ากระดาษแค่หนึ่งใบนี้มานานหลายเดือน แต่พอได้มันมา ก็กลับทำให้เราตื่นเต้นเหมือนเด็กที่กำลังรอของเล่นชิ้นโปรด ซึ่งวันรับ bib จึงไม่ใช่แค่วันรับของ แต่มันคือการรับพลัง การรับความหวัง และรอวันที่เราจะได้ออกไปพิสูจน์ความพยายามที่สะสมมาหลายเดือน ในวันแข่งจริงที่กำลังจะมาถึง
รับ bib มาเรียบร้อยนะครับ กับงาน Lazada Run ของเรา การกลับมาจอยงานวิ่งครั้งแรกในรอบหลายปีของผมนะครับ goal ของการที่มาจอยในครั้งนี้นะครับ อยากมาลองดูฟังเสียงร่างกายตัวเองดูว่าจะพร้อมแค่ไหนสำหรับการที่เราจะมา challenge ตัวเองกับงานวิ่งอีกครั้งนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าไอตัวงานรับ bib เนี่ยเขาให้อะไรมามั่งนะ ขอหลบมาคุยข้างนอกแล้วกัน เพราะว่าข้างในเสียงค่อนข้างดังมากนะครับ ภายในตัวอุปกรณ์รับ bib ของเราก็มีตัวนี้หลักๆเนาะแปะไว้ที่หน้าอกนี้นะ แล้วก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ประจำตัวของนักวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อ ซึ่งงานนี้สปอนเซอร์หลักเขาเป็น Adidas ด้วยนะ ก็จะได้เสื้อของ Adidas มา ครีมกันแดด La Roche ใช่ไหม Wet Wipe Kona แล้วก็ Amino Vital Water Charge อันนี้ก็จะเป็นเกลือแร่ อาจจะไม่ใช่สำหรับนักวิ่งที่แบบระยะไกล มีมาร์คด้วย Moisturizing Lotion อะไรไม่รู้ Wrinkle CeraVe ก็เรียกว่าของเขาจัดเต็มจริงๆนะครับ แล้วสำหรับการวิ่งในครั้งนี้ของผมนะครับ คือ goal ที่ตั้งไว้จริงๆ ก็คือเราอยากกลับมาลงสนามวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็เลือกระยะที่ไม่ได้ฝืนกับตัวเองจนเกินไป เอาแบบระยะแบบมินิมอลสุดๆเลยก็คือ 5 กิโลนะครับ ซึ่งระยะที่เราสมัครนะครับก็ระยะ 5 กิโลเมตรนะครับ และที่พิเศษในรอบนี้ก็คือมันมี 5 กิโลเมตรแบบ Pop Mart ด้วยนะต้องบอกว่าระยะเขาจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 5 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร แล้วก็ 21 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งที่ผมสมัครไป 5 กิโลเมตร แต่ไม่ใช่ 5 กิโลเมตรธรรมดาเป็น 5 กิโลเมตรแบบ Pop Mart ซึ่งก็จะมี merchandising ต่างๆเกี่ยวกับ ของตัว Pop Mart สำหรับนักวิ่งในระยะ 5 กิโลเมตรแบบ Pop Mart ด้วยนะเอาจริงๆถ้าพูดถึงการวิ่งครั้งนี้ก็คือเลือกสมัครไปที่ 5 กิโลเมตรนะครับ จริงๆใจเราก็เป็นคนที่ชอบการวิ่งนะครับ และจริงๆก็เคยวิ่งมานานแล้ว แต่ว่าเคยมีปัญหาเรื่องของเอ็นใต้ฝ่าเท้าบาดเจ็บ ซึ่งตอนนั้นก็พยายามรักษาอยู่หลายแบบเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังไม่หายก็เลย สุดท้ายก็เลยพักไปยาวๆ แล้วก็หยุดไป โดยส่วนตัวตอนนี้นะครับเราก็มองตัวเองว่าเราเองก็อาจจะยังไม่ใช่คนที่แบบมีร่างกายแข็งแรงเป็น pro athlete หรือว่าเป็นเหมือนพี่ๆเพื่อนๆนักวิ่งที่สะสมประสบการณ์ สะสมชั่วโมงบินมานานนะ ผมเองก็เพิ่งกลับมา เริ่มวิ่งอีกครั้งหนึ่งก็เลยเริ่มต้นที่ระยะที่มันแบบ minimal minimal แล้วก็คงฟังเสียงร่างกายตัวเองไปดีแล้วก็ไม่ฝืน และที่สำคัญเลยก็คือเรื่องนอกจากการที่ต้องฝึกซ้อมเรื่องการวิ่งมากขึ้นก็คงเป็นเรื่องของการที่จะเพิ่ม strength training เรื่อง weight training ในการเสริมสร้างความแข็งแรงทั้งส่วนขาหรือทั่วร่างกายของเรานะครับ เพื่อให้เราพร้อมที่จะไปลุยกับกิจกรรมต่างๆ ที่มันน่าสนุกน่าสนุก ในอีกหลาย ๆ งานนะครับ การสมัครงานวิ่งมันก็เหมือนเป็นหมุดหมายอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรา ตั้งใจที่จะไป join event หรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ต้องอาศัยเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้พร้อม ซึ่งอันนั้นก็เป็น ความสำคัญอันดับหนึ่งที่เรามีเป้าหมายเหมือนปักหมุดไปแล้วว่าเราจะไป join ไป challenge ตัวเองในงานนี้ แล้วก็ระหว่างทางเราก็ต้องเตรียมตัวพัฒนาตัวเองให้อย่างเหมาะสม ส่วนข้อที่2ผมมองว่ามันก็เป็นเหมือนเรื่องของ motivation เหมือนเป็นสิ่งสนุกๆที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ว่าเราจะไปจอยไปวิ่งที่งานวิ่งนะครับ ซึ่งบรรยากาศในงานวิ่งก็จะเป็น vibes ของคนที่ชอบในสิ่งที่เหมือนกันกับเรานะครับ คนที่ตั้งใจดูแลร่างกายออกกำลังกายฝึกซ้อมมาอย่างดี แล้วก็รายล้อมไปด้วยพี่ๆน้องๆคนเหล่านี้ ซึ่งมันก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ กับอีกข้อหนึ่งก็คือเราเองก็จะได้มีโอกาสได้ไปตามสถานที่ต่างๆของงานวิ่งนะครับ เราเองก็สามารถแบบโอเคไปวิ่งบนถนน อย่างงานนี้เราก็จะได้วิ่งอยู่บนสะพานพระราม 8 ก็เดี๋ยวคงได้เอาบรรยากาศมาฝากให้ดูกันในบรรยากาศของงานวิ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยจอยงานวิ่งมาก่อน แต่ก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นการออกกำลังกายเหมือนผมเนาะไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นเป็นคนออกกำลังกายใหม่เลย หรือว่าอาจจะมีประสบการณ์การวิ่งมาก่อนแต่ห่างจากการวิ่งไปนานก็เชียร์ครับว่าเราอาจจะลองสมัครงานวิ่งแล้วก็ระหว่างทางก็ค่อยๆดูแลร่างกายตัวเองไปค่อยๆซ้อมทีละนิดทีละน้อยไปไม่ฝืนร่างกายจนเกินไป แต่ก็ทำอย่างมันอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับว่าในวันงานวิ่งของวันอาทิตย์นี้มันจะหน้าตาเป็นยังไง
แล้วผมก็มาถึงที่สวนพระราม 8 ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานวิ่งในครั้งนี้ บรรยากาศรอบๆอาจจะดูบางตากว่าที่คิด คงเพราะระยะ 21 กิโลเมตรและ 10 กิโลเมตร ถูกปล่อยตัวออกไปก่อนแล้ว เหลือเพียงนักวิ่งระยะ 5 กิโลเมตร ที่กำลังรอเวลาของตัวเองอยู่ แม้คนจะน้อยลงบ้าง แต่บรรยากาศในงานก็ยังมีอะไรบางอย่าง ที่มันทำให้หัวใจมันเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว
สวัสดีครับทุกคน และนกที่ตื่นเช้า ก็ยังคงเป็นนกที่ง่วงนอนอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะครับ เรามาถึงที่สะพานพระราม 8เป็นที่เรียบร้อย วันนี้เราก็รอเวลาของ 5 กิโล เขาจะปล่อยตัวประมาณตี 5นะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่งานแล้วเดี๋ยวก็วอร์มร่างกายให้เรียบร้อยนะครับ เช็ครองเท้าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันครับ ตอนนี้ง่วงมากเลย จริงนะ
ทุกอย่างของเช้านี้เริ่มต้นจากตรงนี้ กับการก้มลงผูกเชือกรองเท้า ซึ่งก็เป็นจังหวะเล็กๆ ที่เหมือนให้เราได้หยุดหายใจสักครู่ เพื่อตั้งสติ แล้วถามตัวเองแบบเงียบๆว่า วันนี้เราจะไปได้ไกลแค่ไหนกันนะ แต่พอจับเชือกแน่นๆ แล้วดึงให้กระชับ มันก็เหมือนเป็นสัญญาณเล็กๆ ที่บอกตัวเองว่า โอเค พร้อมแล้ว
แต่ตอนนี้นกที่ตื่นเช้า ก็เป็นนกที่ง่วงนอนอยู่ที่สะพานพระราม 8เรียบร้อยนะครับ ถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4กว่าๆแล้ว ก็เดี๋ยว เราก็รอเวลาระยะของที่เราจะมาจอยวันนี้นะครับ 5 กิโล ซึ่งมันก็จะปล่อยตัวตอนตี 5นะครับ ตอนนี้พี่ๆน้องๆนักวิ่งก็มีออกไปแล้วบางส่วนทั้ง 21 กิโลแล้วก็ 10 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเป็นน่าจะสมาชิกของ 5 กิโลที่จะไปวิ่งกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าบรรยากาศการวิ่ง การกลับมาวิ่งครั้งแรกนะครับ ที่ 5 กิโลเมตร ผมจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มาชมบรรยากาศในงานวิ่งกันครับ Yeah ง่วงเป็นกิจกรรมเล่นกันเล็กๆนะครับ Twinkle Twinkle ได้ของเล่นมา
สิ่งสำคัญอีกอย่างที่เราไม่ควรมองข้ามก่อนการออกกำลังกายทุกครั้ง ก็คือการวอร์มร่างกาย กับช่วงเวลาที่เราได้เริ่มขยับยืดแขนขา ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ซึ่งร่างกายมันก็อาจจะยังงงๆอยู่ แต่ในทุกครั้งที่ก้มลงไปแตะปลายเท้า หมุนข้อต่อช้าๆ มันก็เหมือนกับการที่เราไปปลุกร่างกายให้ค่อยๆตื่นตามความตั้งใจของเรา พร้อมกับสะกิดและบอกว่า โอเค วันนี้เรามาเริ่มกันนะ ไม่ต้องรีบ ให้เวลากับตัวเองสักนิด หายใจเข้าลึกๆสักหนึ่งครั้ง ปล่อยเรื่องอื่นทิ้งไว้ข้างหลัง พร้อมกับบอกตัวเองว่า วันนี้มันจะเป็นวันที่ดีอีกวันแน่นอน
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับ แล้ววอร์มร่างกายเรียบร้อย การวิ่งกลับมาวิ่งครั้งแรกก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ ถึงมันจะเป็นแค่ 5 กิโลก็เถอะ แต่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นนะ จะกลับมาลงสนามวิ่งอีกครั้ง บรรยากาศตอนนี้ผู้คนก็เริ่มทยอยกันมาเยอะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า 5 กิโลวิ่งมาราธอนจะหน้าตาเป็นยังไงนะ วิ่งบนสะพานพระราม 8ด้วยนะ
พอมาถึงบริเวณจุดสตาร์ทก็พบว่ามีเพื่อนร่วมทางในครั้งนี้เป็นจำนวนที่เยอะมากๆ มีทั้งเสียงที่ดังบ้าง เงียบบ้าง แต่พอมองดีๆ แทบทุกคนต่างก็มีโลกเป็นของตัวเอง บางคนวิ่งครั้งแรก บางคนมากันเป็นกลุ่ม หรือบางคนก็มาคนเดียวเหมือนกันกับผม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมือนทั้งเมืองที่ยังหลับไหลอยู่ แต่กลับมีนักวิ่งนับร้อยนับพันคนที่ตื่นขึ้นมา ตื่นมาทั้งตัว แล้วก็ตื่นมาทั้งความหวังบางอย่างในใจ
ตอนนี้ก็การจราจรติดขัดนิดหน่อยนะครับ กับการปล่อยตัว ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5:11 นาที
พอถึงเวลาปล่อยตัว สิ่งแรกที่เจอเลยก็คือ เหมือนถนนที่เคยกว้าง มันก็ย่อขนาดลงเล็กกว่าเดิม พื้นที่และช่องว่างให้ก้าวก็มีขนาดที่น้อยลง เราเองก็ได้แต่ย่องค่อยๆย่องไปทีละนิด คอยเบี่ยงซ้ายบ้างขวาบ้าง หาจังหวะเล็กๆให้ตัวเองได้เริ่มขยับ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องเพสเลย คิดแค่ว่าขอแค่ได้เริ่มต้นให้ได้ก่อนก็แล้วกัน
ผ่านไป1 กิโลแล้ว การจราจรก็ยังติดขัดอยู่ แล้วคนเยอะมากขึ้นสะพานกันมานะครับ
และในช่วงเช้าของวันนี้ ถนนที่เคยเต็มไปด้วยการสัญจรของรถ กลายมาเป็นเส้นทางของนักวิ่ง ถนนเส้นเดิมที่เคยรีบผ่านในทุกเช้า วันนี้กลับดูช้าลง เหมือนมันเปิดพื้นที่ให้เราได้หายใจ ให้เราได้ใช้สองขาของตัวเองก้าวไปตามจังหวะที่เราเลือกเอง มันเลยกลายเป็นช่วงเวลาที่เงียบกว่าปกติ สงบกว่าที่คิด และยังมีคนอีกมากมายที่ตั้งใจตื่นขึ้นมาเพื่อเดินทางเส้นเดียวกันกับเรา
โอเคครับ พอขึ้นสะพานมา ก็เริ่มมีพื้นที่ให้วิ่งได้หน่อย ลุยกันครับ โอเคเข้าสู่2 กิโลครับ และข้างหน้าจะเป็นจุด ให้น้ำนะครับ
จุดให้น้ำ2จุด โอเค
พอหลังจากผ่านจุดให้น้ำ เหมือนร่างกายมันค่อยๆเข้าที่ ถนนข้างหน้าก็เริ่มโปร่ง แต่ละก้าวก็เริ่มไหลลื่นขึ้น ร่างกายเริ่มนิ่ง แล้วความรู้สึกสนุกแบบเบาๆก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง มันเป็นช่วงที่ทำให้คิดขึ้นมาว่า นี่แหละนะ เหตุผลที่เราชอบการวิ่ง
พอเริ่มจะวิ่งได้ก็ เหมือนจะเกินครึ่งไปซะแล้วถึงจุดกลับตัวแล้วครับ
พอมาถึงจุดกลับตัว จุดที่บอกว่าเราได้ผ่านมาครึ่งทางแล้ว และทุกครั้งที่มายืนอยู่ตรงนี้ มันก็จะทำให้รู้เสมอว่า สิ่งที่ยากที่สุด ก็คือการเริ่มต้นนั่นเอง เพราะพอเราก้าวแรกออกไปแล้ว ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการค่อยๆเดินทางไปตามจังหวะของเราเอง
เราก็กำลังจะเข้าสู่สะพานพระราม8ครับ สะพานพระราม8ฉันมาแล้ว นิดเดียว มีน้ำที่ไหนเราก็ไปขึ้นที่นั่น สายแวะ
จนกระทั่งเงาของสะพานพระราม 8 เริ่มลอยขึ้นมาตรงหน้า มันเป็นภาพที่คุ้นเคย แต่เช้านี้กลับรู้สึกไม่เหมือนเดิม แทนที่จะนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้าน เรากลับเลือกที่จะตื่นเช้าและออกมาวิ่งแบบนี้ และสิ่งที่ได้รับตอบแทนกลับมา ก็คือบรรยากาศที่ไม่สามารถหาได้ในวันที่ใช้ชีวิตตามปกติ แสงสีฟ้าอ่อนๆของช่วงเช้า กับเสียงฝีเท้าของคนแปลกหน้าที่ตั้งใจเหมือนกัน ทั้งหมดนี้มันทำให้รู้สึกว่าเรายืนอยู่ท่ามกลางช่วงเวลาที่แตกต่างออกไปจากเดิม มันเหมือนสภาพแวดล้อมที่เหมือนเดิม แต่เปิดอีกเวอร์ชั่นหนึ่งให้เราได้เห็น เวอร์ชั่นที่เงียบกว่า สงบกว่า และสวยงามกว่าที่จำได้ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่มาที่นี่ พอขึ้นมาบนตัวสะพาน ท้องฟ้ายามเช้ามืดมันเริ่มไล่สี จากน้ำเงินหม่นๆไปจนถึงฟ้าสว่างอ่อนๆ ตัดกับโครงสร้างสีทองของพระราม 8 ที่สว่างขึ้นเรื่อยๆ เป็นภาพที่เรียบง่าย แต่มีความหมายมากกว่าที่คิด เพราะมันทำให้รู้ว่าเรากำลังเข้าใกล้จุดหมาย และในขณะเดียวกัน การเดินทางครั้งนี้ก็กำลังจะจบลงแล้วเช่นกัน
จะจบแล้ว ถึงแล้ว จบแล้วจบแบบเมื่อยๆ
รับเหรียญรางวัลด้านหน้าได้เลยนะคะ ขอโทษค่ะยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ผมก็เล่นเน็ตมาแล้ว เรามาเพื่อสิ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ เรามาเพื่อสิ่งนี้บรรยากาศในงานวิ่งนะฮะมันก็จะมีบูธต่างๆ แล้วก็บูธรับของรางวัลนะครับ จากทั้งทางสปอนเซอร์เองก็ดีเฮ้ยอันนี้ขอหนึ่งครับ โอ้ย จบเรียบร้อยนะครับ 5 กิโลการกลับมา 5 กิโลของเราครั้งนี้ ไปแบบหนืดๆ ไปกันแบบหนืดๆแต่ก็จบแบบไม่เจ็บนะครับ ก็ได้ตามเป้าสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังตัดสินใจอยู่อาจจะยังไม่เคยลง งานวิ่งมาราธอนมาก่อนก็ cheer up นะครับว่า ลองมาวิ่งดูมันก็ เหมือนเป็นการ motivate ตัวเองไปดีเหมือนการหาอะไรสนุกๆทำแล้วก็challenge ตัวเองอะนะครับ การที่จะไปต่อก็ จะไม่ใช่แค่ สุขภาพดีแล้ว แต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ร่างกายเราต้องแข็งแรงนะครับ ซึ่งผมเองก็เช่นกัน อันนี้ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นของ journey ของการ วิ่งในครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่า next step ของการวิ่งเราของผมจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ออกกำลังกายครับ นี่ดี Sparkling นะ MT Fuji Sparkling Natural Mineral Water ดี ดื่มแล้วสดชื่นเลยครับ